สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ เอฟ ซี คลิปนี้แม่มดจะแนะนำลูกศิษย์ เอฟ ซี แล้วก็ลูกไข่นะคะสำหรับท่านที่ใช้ เก้าสองศูนย์ น้ำ ช่วงนี้ว่าต้องระมัดระวังเรื่องความร้อนมากๆ เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้ร้อนร้อนมาก ร้อนตับแลบ ร้อนนรกแตก เพื่อนหมอนี่ร้านกระจกหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ตอนนี้กระจกร้าวแตกเลยนะคะ ฉะนั้นจะมา แนะนำเลยนะคะว่าเมื่อท่านได้รับ เก้าสองศูนย์ แล้วให้เปิดใช้ทันทีคือเปิดดูทันทีนะเจ้า แล้วเก็บเข้าตู้เย็นเลย เพราะจริงๆมันมีการควบคุมอุณหภูมิที่ต้องต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศานะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านเปิดมาแล้วนะเจ้า แล้วถ้าเกิดว่าเป็นก้อนเป็นอย่างแบบนี้นะคะ มีสิ่งเดียวที่จะทำให้มันเป็นแบบนี้ได้คือความร้อน ก็อาจจะระหว่างขนส่งที่เราอยู่ในประเทศไทย เขาอาจจะไปวางกล่องข้างนอก วางในที่ร้อนนะคะ เพราะว่าเรื่องขนส่งนี่มันพูดยากนะเจ้า ฉะนั้น เอ่อ ถ้าเกิดว่าท่านได้ให้รีบเปิดทันทีเลยนะเจ้า มันจะบ่เป็นก้อนแบบนี้